สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่อง Missus Wisa นะคะ วันนี้นะคะกิ๊กก็จะนำของมารีวิวอีกแล้วนะคะ ก็หลังจากที่ไม่ได้มารีวิวกันนานนะคะ เพราะว่าคือ ยุ่งทุกวันนะคะ ก็มารับชมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะกิ๊กก็จะ เอาตัวนี้มาให้ทุกคนดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ทุกคนคงจะรู้จักนะคะว่าคืออะไรนะคะ นี่นะคะก็เป็น เราก็นับถือกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นของจีนนะคะ ที่ว่าให้ ให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภให้มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะ ไม่อดไม่อยากนะคะ คนที่อังกฤษเขาก็ชอบซื้อชอบซื้อกันนะคะ นี่นะคะ คนอังกฤษเขาชอบซื้อไปอ่าไปสะสมเหมือนกันเนาะเพราะว่ากิ๊กเอามาก็ไม่เหลือนะคะ อันนี้ก็มีคนเอามาขายให้นะคะ แล้วก็มีตัวนี้อีกแล้วค่ะทุกคน นี่นะคะ ขออภัยนะคะ ก็จะมีตัวนี้อีกนะคะ นี่เนาะ อันนี้เขาก็จะใส่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีรูใส่เนาะแล้วก็จุดแล้วก็ดูดนะคะ แล้วก็จะมีเข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดนี่ก็จะเป็นหิน เป็นเข็มกลัดนะคะ แล้วก็จะเป็นหินนะคะ อันข้างตรงอ้อมๆนี้ก็จะล้อมรอบด้วย สีทองนะคะ ไม่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะคะ ตรงนี้นะคะ สวยนะคะ เข็มกลัดนะคะ นี่เนาะ เห็นไหม อ่ะ แล้วก็จะมีเหรียญ มีเหรียญนะคะ เป็นเหรียญของเอ่อราชินีอลิซาเบธที่สองนะคะ นี่นะคะ คนเขาก็เป็นเหรียญที่ระลึกเนาะ คนเขาก็ชอบสะสมนะคะ นี่เนาะ เป็นเหรียญนะคะ ก็อยู่ในกรอบสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีนาฬิกานะคะ นี่เนาะ ให้ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ นาฬิกาเนาะ เป็นของยี่ห้ออะไร เอ่อ Infantry นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อของ Infantry เนาะ เป็นนาฬิกาผู้ชายนะคะ แล้วก็มีนี่นะคะทุกคน กิ๊กอยากให้ทุกคนทายนะคะ ว่านี่คืออะไรนะคะ นี่เนาะ มันคืออะไรทุกคน นี่นะคะ เฉลยเลยนะคะ นี่ เป็นประหลอดวัดไข้ค่ะ นี่นะคะ เป็นประหลอดวัดไข้นะคะ เป็นประหลอดวัดไข้เนาะ แล้วก็เก็บอยู่ในกล่อง เป็นกล่องเงินนะคะ ก็ นี่นะคะ เก็บอยู่ในกล่องดีมากเลย แล้วก็มีกล่องคุกกี้นะคะเอ่อ คนที่นี่นะคะเขาชอบเอ่อเก็บสะสมกล่องคุกกี้นะคะ เป็นแบบของเก่านะคะ ก็จะเป็นกล่องเอ่อสังกะสีนะคะ ทุกคน นี่เนาะ เป็นกล่องคุกกี้เนาะ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะ ข้างในก็จะโล่งๆเนาะเขาก็จะเอาไปใส่อะไรของเขานะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้บรรทัดนะคะ เอาไว้เอ่อ เป็นไม้บรรทัดแล้วหัวตรงนี้จะเป็นทองเหลืองนะคะ เหมือนแบบประมาณที่เขาตัดผ้านะคะ คนคนที่เขาตัดผ้านะคะ มันจะพับได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะเปิดออกอย่างนี้ แล้วก็ หมุนนะคะ นี่เออได้แล้วเนาะ ก็จะหมุนประมาณนี้นะคะ กางออกก็จะประมาณนี้เนาะ เอาไว้ตัดผ้านะคะ แล้ว ก็หมุนกลับนะคะ แล้วก็ พับขึ้นเนาะ อันนี้เท่มากๆเลยค่ะทุกคน เป็นไม้บรรทัดนะคะ เอ่อ แล้วก็จะมีนี่นะคะ เป็น pocket watch นะคะ ก็เป็น นาฬิกาที่พกนะคะ นาฬิกาพกเนาะ นี่นะคะ ก็เปิดอย่างนี้ตุ๊บเราก็จะเห็นข้างในนะคะ เป็นนาฬิกาพก เอาไว้สำหรับผู้ชายนะคะ เจน t l e แมนที่ไม่แขวนนาฬิกา แล้วก็ใส่ในกระเป๋าพกนะคะ แบบกระเป๋าเสื้ออะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ อ่า อันนี้สวยมากเลยนะคะ เป็นสีดำนะคะ เป็นนี่นะคะ แล้วก็จะมีสายเนาะให้เราเกาะเอาไว้เพื่อไม่ให้หล่นหายนะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคน ปึ๊บ นี่เนาะ ก็จะเปิดออกอย่างนี้นะคะ นี่เนาะ อ่า แล้วก็ในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีอ่า อ่า เดี๋ยวเอาออกให้ดูเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอ่าเป็นชามนะคะ เป็นคล้ายๆเขาทำมาเลียนแบบเอ่อคล้ายๆคล้ายๆเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะแพนดอร่านะคะ ก็จะเป็นแบบ นี่นะคะ เป็นรูปหมีเนาะ เห็นหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นรูปแมวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูที่แบบเอ่อเอาเข้าเอาเข้านะคะ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเล็กเล็กมากเนาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบเอ่อบางคนมีสร้อยนะคะ บางคนมีสร้อยหรือว่า มีสร้อยหรือว่าข้อมือนะคะ ที่เป็นใสๆแล้วก็เขาก็จะมาใส่ข้างในนี้นะคะ ตัวนี้อ่ะคล้ายๆเป็นคนไหนมีแพนดอร่านะคะ แต่อันนี้เป็นของบริษัท Charm Factory นะคะ เป็นเงินนะคะ ทุกคน น่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเงินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็เป็นเอ่อ อันนี้นะคะ เดี๋ยวมาเปิดพร้อมกันนะคะ อ่า อันนี้นะคะ กิ๊กไม่แน่ใจว่ามันเป็นกล้องส่องทางไกลหรือว่าส่องดูดาวหรืออะไรนะคะ นี่นะคะ เป็นของนิคอนนะคะ ทุกคน นี่เนาะ ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะเปิดอย่างนี้เนาะ เขาก็จะมีเลนปรับนะคะ มีเลนปรับ อันนี้ส่องทางไกลก็ได้นะคะ น่าจะเป็นแบบว่า อ่า นี่นะคะ เขาก็จะมีตัวปรับเลนตรงนี้นะคะ น่าจะส่องได้ถึงดาวเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ กล้องกล้องนิคอนนะคะ ก็ใครรู้ก็ ใครรู้ก็คอมเมนต์ให้กิ๊กได้นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะเขียนว่า Spotter X Full ประมาณนี้นะคะ อันนี้สวยมากเลยนะคะ ใหม่มากเลยเนาะ กล้องนิคอนนะคะ ของนิคอนเนาะ แล้วก็มีเอ่อ ก็จะมีต่างหูนะคะ มันอยู่ในกล่องของ Pandora นะคะ ทุกคน เป็นแบบ เป็นต่างหูแบบ ประมาณแบบกระจุกกระจิกนะคะ ก็อยู่ในกล่องในกล่องนี้นะคะ กิ๊กก็จะเลือกดูนะคะ ว่าไหนมีคู่หรือไม่มีคู่นะคะ กิ๊กก็จะเอาไปทำความสะอาดแล้วก็จะนำไปขายต่อนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ทุกคนที่ของที่ มีคนนำมาขายนะคะ ในแต่ละวันนะคะ กิ๊กก็จะแยกว่าวันนี้ ของวันนี้วันนี้นะคะ แล้วก็กิ๊กจะพอกิ๊กมีเวลานะคะ กิ๊กก็จะมาทำคลิปให้จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หมดหมดไปแล้วนะคะ กิ๊กจะเก็บแบบแยกๆกันเอาไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีอีกนะคะ ถ้ากิ๊กมีเวลาอีกกิ๊กก็จะเอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดไลค์กดติดตามและกดแชร์ให้กิ๊กนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊กด้วยนะคะ เพื่อไม่คาดไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ